โอ้จะอยู่ที่ไหนจะอยู่ใกล้หรือไกล ฝากพิกัดไว้อยู่ใกล้ใกล้จะไปหา Luk Esan ตลอนทัวร์ไปทั่วทั่วแผ่นฟ้า อยู่ไกลจนสุดสายตาจะไปถึง อยู่ใกล้ไกลจะอยู่ที่ไหนเขาบอกมา Subscribe หาไม่เสียเวลากดติดตาม เล่นกินเที่ยวเป็นบางเวลาจะไปหาเมื่อเรียกถามฝากติดตาม Luk Esan ตลอนทัวร์ เล่นกันเที่ยวเป็นบางเวลาจะไปหาเมื่อเรียกถามฝากติดตาม Luk Esan ตลอนทัวร์ ไกด์เพลงครับ Luk Esan ตลอนทัวร์นะครับ เห็นทีมงาน บ่าวนูเพิ่น
โอ้โฮ มีลำไยพร้อมครับอยู่นี่ มาครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่ใกล้สวนต้องมาลองครับผม
ลองก๋วยเตี๋ยวครับ
ครับ เอาจักถ้วยนะครับ
เอาเส้นหยังครับ
เส้นเล็กครับ น้ำตก
มีหมูมีไก่ด้วยครับ
เอาหมูครับผม
หมูเนาะ
ครับ แซ่บบ่ครับ เอ้ <laughs> กินซุมื้อเลยบ่ โอ้ มีผู้สาวมากินนำ เห็นมาม่าก็มีตั่วนี้ ครับแม่ค้าตำบักหุ่งเพิ่นก็ตำปุ๊บปุ๊บปุ๊บครับ ต้มเส้นก็มีครับอยู่นี่ แต่มื้อนี้สิมาชิมก๋วยเตี๋ยวก่อน ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บแท้ เตี๋ยวหมูน้ำข้น ไก่ก็มีเพิ่นว่า
ครับผมไก่ก็
อืม
หมูน้ำข้นไก่มะระ
เปิดมาแต่ไสครับ
จ้ะ
เปิดมาแต่ไสครับ เปิดใหม่หรือว่าเปิด
ต้องเปิดใหม่
เปิดใหม่เลยบ่ครับ
จ้ะ
ครับผมเปิดใหม่ครับ
อืม นึกว่าสูตรย้ายมาจั่งซี้แหม
มาจากสิงห์บุรี
บ่ครับ
ครับผม
ได้สูตรมาแต่ไสครับ
สูตรอยู่ลพบุรีเหรอครับ
อยู่ลพบุรี
ครับผม
แหน่คืออยู่สิงห์บุรีคือไปได้สูตรล
บ้านแม่ครับอยู่สิงห์บุรี
โอ
พ้อดีขายอยู่ลพบุรี
ลพบุรี
ก็ขายอยู่หันแล้วก็มาย้ายมาขายอยู่สิงห์
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ย้ายมาพี่
อ่า เห็นบ่ผมเดาถูกบ่ว่าเพิ่นต้อง ต้องเคยขายมาก่อนประมาณนี้นะ แซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวลองเบิ่งครับผม
มัน ลงมาอยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ด
ครับ ต้องครับ ธรรมดาครับ ยุคเศรษฐกิจโควิด เช่าบ่ครับหม้องนี้
ครับผม
เช่าเดือนจักบาทครับ
เดือนละพันครับ
พันหนึ่งบ่
ครับผม
ได้การเลยครับผม ได้การ โอ้ เพิ่นมีเส้นมาม่าแบบนี้พร้อมครับผม แซ่บแท้ ถ้วยสามสิบ
จ้ะ
ครับผม
ครับผม
ฉันพิเศษกับสี่สิบ
พิเศษสี่สิบ มาเบิ่งลูกชิ้นครับ
นี่น้ำหมูช่องนั้นน้ำไก่
อืม อันนี้น้ำไก่ครับผม
แต่ว่ามื้อ แต่ว่ามื้อนี้ไก่ขายดีกว่าหมู
อืม ร้อยครับผม น้ำดื่มบริการตัวเองนะครับ เย็นๆเลย
เรียบร้อยครับ
ครับผม อ่าผักคุณแม่ สุดยอดอีหลี นะครับอยู่นี่เพิ่นดังก๋วยเตี๋ยวไก่ครับผมเพิ่นได้มีมะระอืม น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่เมื่อกี้นี่เบิดก่อน หมูอีกครับ เด็ดเลย มาครับซิมน้ำซุปก่อน อันแรก ซิมฝีมือครับ
กินหมดครับ
สิงห์บุรีป่ะครับสูตรนี้
ครับสูตรมา
อืมสิงห์บุรีครับผมบ่เคยไปหรอกครับ Luk Esan อยู่เดะ
ก็ได้ซื้อแล้วครับก็คือถามกันต่อเนื่องกันมาคือ
อืมหวานกลมกล่อมดีครับผม
ใส่หยังใส่หยังก็ถามต่อเนื่องกันมา
ได้ได้ ครับ
เจ้าของก็มาพลิกแพลงเอา
อืม อืมแซ่บมากครับผม
ไอเดียเจ้าของล้วนๆครับ
ได้อยู่ครับได้อยู่สุดยอด มาปรุงให้เบิ่งครับว่าทีนี้
น้ำผมบอกนี่จะที่น้ำสองครับ สองครับผมครับผม
ซอสพริกโรยลงไปครับผม นี่ สะใจครับ น้ำส้มครับผม สายชู ปลาครับผม มาดูเครื่องปรุงเพิ่นครับผม ก็เป็นพวงเครื่องปรุงจั่งซี้
มีแต่พริกกับน้ำตาลนะครับ
ครับ
พวก
มาเลยจัดมาเลยครับผม โรยๆเลย โอ้ ผักก็หาซ้อนอีกครับนี่บอกเลย อื้อหือ น้ำซุปเพิ่นหวานอยู่แล้วครับผมจักช้อนครึ่งพอ มาครับใส่กันมาที่นี่ เพิ่นปรุงน้ำ ข้นไว้เรียบร้อยแล้วครับผม เหนียวนุ่มแน่นอน เผ็ดเผ็ด
เอาเฮ็ดเอาเฮ็ด
เอาเห็ดว่าซั่นพ่อค้าว่าเห็ดสิออก <laughs> อาจารย์มา ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่มันลอยกินผู้เดียวเด้นี่น้องก็เด้
ว่ากัดตัว
<laughs>
ก็ตายก็ชอบก็ตายก็
มาครับผม เดี๋ยวเผ็ดๆร้านเปิดใหม่ต้องมายามครับผม แต่ยังบ่ถึงเดือนนะครับผม ลองหมูไปเลย มะระเพิ่นสิขมบ่ล่ะลองเบิ่งครับ อืมมะระบ่ขม แซ่บๆครับ เข้มข้นจักหน่อย แปลกดีครับผมมะระมันบ่ขมเลย ครับ เส้นเล็กเหนียวๆนุ่มๆ ร้อนๆครับ น้ำตาแตกเลยฮ้อน ก็โอเคอยู่ครับผมก็ ถือว่าใช้ได้ครับ อื้อฮือ ปากเพิ่นเสียดาย ต้องลองไก่ครับผมมันสุดยอด เริ่มเห็นมะระคันมีมะระนี่ก็ต้องสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่เลยล่ะครับ ผักบุ้งแบบป่องยาวๆเลย กินสิเบิดแล้วยังปรุงอีกอยู่ ยังบ่เข้มข้นครับผม มะระยัดใส่หมู มะระ อืม เตะมาละที่นี่ เผ็ดสะใจ สามชิ้นเลย เนื้อแตกจริงๆครับยังช่วง เผ็ดสะใจ ข้นๆเลย แซ่บมากครับผม ต้องมียกสดครับ สีข้นขวัญมาที่นี่ สดสาใจเลย เกลี้ยงครับผม ไปแล้วสวัสดีครับ